การจับกลุ่มเอเย่นยาเสพติดราย่ค่ะพี่เบาเกลียงโดยต่อชดอซี่ซ่องฮาค่ะก็ได้มีการรวบเอเย่นย่าเสพติดราย่มีการหยุดยาไอ้ใดว่า1.4กิโลกรัมค่ะแล้วก็มีย่าบาอีกจำนวนนึ่งกันก็สารภาพค่ะวานำยาเสพติดเนี้ยส่งทางพัสดุค่ะแล้วก็ทำมาแล้วไล่ครั้งกันค่ะ โดยพันธ์ตำรวจเอกพิมลรัตนธรรมมาทิพย์ค่ะผู้กำกับการตำรวจตะเวนชายแดนทีซี่ซ่องพันธ์ตำรวจตรีนิพันธ์พลอยข้าวผู้บังคับการกองรอยตำรวจต,วจตะเวนชายแดนทซี่ซ่องฮาค่ะก็ได้รวมกันซอบปากคำนายวีรพงษ์วงแก้วมูลอายุ28ปีเท่านั้นเองนะคะภูม <c oughs> ลำเนาอยูุ่ที่อำเภอแม่เมาะลำปางด้วยค่ะลั่งจับกุมพร้อมข้องกลางเป็นย่าไอ้ค่ะนำนักรวมทั้งแมดว่า1.4โลย่าบา1้อเมตรเครื่องชังดิจิตัลค่ะอุปกรณ์เซฟเล้กก็มีทุงพลาสติกใสขนาด ต่างๆอีกจํานวนหนึ่งโดยจับกลุ่มได้ที่บริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งนึ่งค่ะที่ถนนผู่นพ่นตาบลตลัดนเนื้ออาเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตที่นี่ก็มีการขยายพ่นเข้าไปตรวจค้นในห้องพักค่ะแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบสวนขยายพ่นแล้วก็แจ้งข้อห้าค่ะว่ามีหญ้าเซฟติดไฮโั่ประเภทเนึ่องหญ้าไอยหญ้าบ้าวายเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะนายวีระพงศ์ห้การรับสารภาพและก็่าทำการรับหญ้าเิฟติดทางคนรุ่งพัสดุนะครับซึ่งจะส่งไม้เดือนละรั้ง ประมาณช่งกิโลกรัมนะครับและได้ทํามาประมาณเจ็ดครั้งและก็ในครั้งนี้ก็ไปครับรับยาเสพติดมาซ้มลูกครับช่วงให้กับลูกค้าไปแล้วช่งลูกก้นจะมาทุกจับเสกอนจากเนี่ยทางการรับสวนพอนายวีรพงศ์เป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตล่าจะมีการจับกุมนะครับผู้เสพผู้ค้ารายย้อยในพื้นที่จนมีการสะท้อนถึงนายวีรพงศ์จึงติดตามพฤติกรรมจนสบโอกาสนะครับเข้าจับกุมเมื่อค่ำวันที่13มีนาคม และการนำตัวมาขยายพ้นเฟือซึบห้าตัวย่อยผู้บงการ่อไปนะครับ